สวัสดีจ้า ลูกค้าทุกท่าน มื้อนี้ร้านโอเคช็อปมาอัปเดตสินค้าใหม่ให้เบิ่งเด้อจ้ะ สินค้ามาใหม่มื้อนี้ มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยจ้ะ เพิ่งลงรถจ้า ฝนก็ตกพอดี ฝนก็เหยาะตกดีดีบ้านยายพรก็ได้ ตกดีคัก กล้องก็เป็นหยังน้อคือมั่วแท้ มาอัปเดตให้เบิ่งสินค้าใหม่เด้อจ้ะ สินค้ามาใหม่จ้า พลาสติกขาวใหม่จ้ะล็อตนี้ ขาวใหม่หลายหลายจ้ะ ขาวใหม่ต้อนรับปีใหม่ ต้อนรับเงินดิจิตอลปีหน้า <laughs> ปีหน้าเดือนใดล่ะจั่งสิได้ใช้พี่น้องเอ้ยเงินดิจิตอลจ้ะ <laughs> ผู้ใดก็อั่น อั่นว่าตั้งแต่สิเอาเงินดิจิตอลเนาะ บ่ได้จักเทื่อ จ้ามื้อนี้ยายพรมาอัปเกรดเบิ่งมาอัปเกรดให้ดูสินค้าร้านโอเคช็อปเด้อจ้ะ สินค้าเข้าใหม่พลาสติกเข้าใหม่จ้า พลาสติกเข้าใหม่ ให้ลูกค้าเบิ่ง อั่น พอดีลูกค้าว่า อั่น สินค้าเข้าใหม่ยามใดก็ให้อัปเกรดเบิ่งเรื่อยเรื่อยแหน่จ้ะยายพรเอ้ยว่าซั้นว่า อั่น สิเบิ่งเอาดอกจั่งสิไปซื้อว่าซั้นว่าลูกค้าว่าเลยได้ อั่น สินค้าเข้าก็เลยได้อัปเกรดให้เพิ่นเบิ่ง ร้านโอเค ร้านโอเคช็อปบ้านแก้งเด้อจ้ะเด้อ ร้านโอเคช็อปบ้านแก้ง ช่อง YouTube ช่องรัชภร channel เด้อจ้ะ รัชภรภาษาอังกฤษ อั่น channel ภาษา โทษเด้อจ้ะ รัชภรภาษาไทย channel ภาษาอังกฤษจ้า เว้าผิดเว้าถูกข้อยก็ได้ <coughs> เป็นหวัดจ้ะพี่น้อง เป็นหวัด เพราะฝนมันตกดู๋เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเย็นอยู่ พอปานนี้มื้อหนึ่งสามเทื่อมันสาม อั่น ฤดูมันเทิงร้อนเทิงหนาว ลูกค้ามาแล้วจ้ะ ลูกค้า ลูกค้าเข้าร้าน คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะจ้ะ สวัสดีจ้า